สวัสดีค่ะสำหรับคลิปที่ หก คลิปสุดท้ายในเรื่องของการจำแนกสิ่งปกคลุมดินด้วยภาพ Sentinel สอง โดยการใช้โปรแกรม SNAP นะคะ ในกรณีศึกษาตำบลวัดพริกตำบลท่าโพนะคะ เราจะมาทำในเรื่องของ เราจะมาทำในเรื่องของ Maximum Likelihood Classify นะคะ ในการเปรียบเทียบของเรื่องของ Random Forest นะคะ ว่ามีขั้นตอนหรือว่ากระบวนการทำยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ภาพเป็นภาพนี้นะคะ ภาพแรกที่เราเปิดตรงนี้ เราจะปิดไฟล์ทั้งสองไฟล์นี้ออกไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะไปที่ Raster ค่ะทำการเลือกไปที่ Classification นะคะ เลือกเป็น Supervised Classification จากนั้นไปที่ Maximum Likelihood ค่ะ เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเลือกเป็นตัว Resemble Reprojection นะคะ จากนั้นนะคะ คลิกโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเราได้เลือกตัว Resemble เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราได้เลือกไฟล์ตัว Resemble เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปตรงที่ Maximum ค่ะ จากนั้นนะคะ นั้นนะคะทำการเลือกชั้นข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็เลือก Band นะคะ จากนั้นก็คลิก Run ได้เลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงเทรนนะคะ มันจะมีรายละเอียดของ vegetation ทั้งหมดนะคะ โชว์ตรงแถบนี้เนาะ ซึ่งตรง ซึ่งตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ทำการเซฟข้อมูลไฟล์ก่อนหน้านี้ไว้ จึงทำให้ข้อมูลตรงนี้ว่างเปล่านะคะ ซึ่งเราได้ทำชั้นข้อมูลของตัว Livelihood ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูนะคะ เราได้ตั้งชื่อว่าเป็น เอ็ม แอล class นะคะ จริงๆ ขั้นตอนการที่คลิกก่อนหน้านี้นะคะ สามารถทำเหมือนกับตัวของ Classify Forest ได้เลยค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ เลือกเป็นพื้นที่ที่เราได้ทำการ polygon ทั้งหมดไว้นะคะ เลือกเป็น vegetation water urban นะคะ เลือกไว้ แล้วก็เมื่อเราได้เลือกคลาสทั้งหมดแล้วนะคะ ก็มาคลิกตรงแบรนด์ที่เราได้คลิกให้ดูก่อนหน้านั้น แล้วก็ไปเลือกพื้นที่จัดเก็บตรงที่ white นะคะ ตรงอีกปุ่มหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นก็ทำการคลิกรันได้เลยค่ะ ก็จะมาปรากฏดังด้านซ้ายมือที่เป็นข้อมูลที่ได้จัดเก็บไว้เรียบร้อยเป็น ก็คือทำคล้ายๆกับตัว Random Forest ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการเลือกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาปรากฏไฟล์ตรงด้านล่างเลยค่ะ เป็น เอ็ม แอล class ที่เราได้ตั้งชื่อไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เลือกพื้นที่จัดเก็บเรียบร้อย ทำการคลิกไปตรงที่ชั้นข้อมูล แล้วก็เลือกเป็น Bands เลยค่ะ แล้วเลือกเป็น Label class นะคะ ก็จะแสดงโชว์เหมือนด้านล่างนี่เลยค่ะ ทำการแสดงแบบภาพคู่นะคะ เราก็จะได้ภาพของ Livelihood มาแล้วค่ะ เป็น maximum นะคะ จากนั้นเราจะมาทำการเปิดภาพเทียบกับตัวอันแรกนะคะ ที่เราได้ทำการ classify ไปนะคะ คลิกไปตรงที่ Label class เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราได้ทำการปรับแต่งสีเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาเปิดเป็นภาพคู่เทียบกันสามภาพนะคะ พินออกไปได้นะคะ ตรงที่ Layer Manager ทั้งสองภาพ ทำการปรับแก้สีให้เหมือนกันนะคะ เราจะแก้เป็น vegetation เป็นสีแดง water เป็นสีน้ำเงิน และ soil เป็นสีขาวนะคะ ให้เหมือนกับภาพภาพด้านข้างเลยค่ะ ที่เราได้ทำกำหนดไว้ก่อนหน้านี้ ตัว bare soil อ่ะ urban นะคะ เลือกเป็นสีเหลือง Paddy เขียวนะคะ ก็ sugar cane เป็นสีเทา นี่นะคะ เราจะมาลองเปรียบเทียบภาพทั้งสามดูนะคะ จากที่เราได้สังเกตนะคะ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีที่เข้ามาปะปนอยู่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ vegetation หรือว่าเป็นพื้นที่ที่มีพืชพันธุ์ป่าไม้นะคะ ซึ่งในพื้นที่นี้นะคะ อาจจะไม่มีป่าไม้ จึงมีความผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ ที่เข้ามาปะปนกันในพื้นที่นี้เนาะ ทั้งสองภาพ ตรงนี้ก็มีเข้ามานิดหน่อยนะคะ ในการสะท้อนสีออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เมืองนะคะ เห็นได้ว่าการกระจายของ maximum likelihood จะมีพื้นที่ที่มีการกระจายที่มากกว่านะคะ เมื่อเทียบกับภาพนี้ ส่วนในที่เห็นชัดๆ แล้วก็สะท้อนออกมาได้ค่อนข้างที่ชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ water หรือว่าน้ำนะคะ ในเรื่องของ bare soil พื้นที่ว่างนะคะ ก็สะท้อนออกมาได้ค่อนข้างโอเคค่ะ แต่ในเรื่องของพื้นที่อ้อยนะคะ ที่สะท้อนออกมาในเป็นสีชมพูในฝั่งนี้เนาะ การสะท้อนออกมาค่อนข้างที่จะมากเกินไปค่ะ ซึ่งพื้นที่นั้นๆอาจจะไม่ใช่อ้อยนะคะ ซึ่งมีความผิดพลาดในการเลือกพื้นที่ครั้งแรกนะคะ สำหรับการเปรียบเทียบของรูปภาพทั้งสามภาพก็มีประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปของ maximum นะคะ likelihood classify นะคะ ส่วนภาพตรงกลางก็จะเป็นภาพ random forest นะคะ แล้วก็ภาพด้านซ้ายสุดก็เป็น สี test แบบ false นะคะ ที่เราได้ทำการเลือกพื้นที่แบบ polygon นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ